กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสตาร์ด้า channel มื้อนี้พ่อเทืองจะพาพี่พาน้องเดินทางไปติดตามออโตเลขกับน้องเนยเนาะครับผมเนาะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์น้องเนยหยุดเรียนแน่นอนครับผมเนาะเดี๋ยวจะไปติดตามตัวเลขว่าน้องเนยหรือว่าน้าหนิงครับผมเอามาฝากพี่ต่อน้อง เดี๋ยวไปถามฟังนำกันครับว่า ผู้ใดสิมีเลขเด็ดๆแบ่งปันให้พี่น้องระหว่างน้าหนิงกับน้องเนยเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมหัวลายยายห่างเดี๋ยวไปชมเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับน้องเนยสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเนยครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
น้องเนยสวัสดีค่ะ
ับ
เป็นอีกคนหนึ่งในบ่าวแอมที่ฝันแม่น
ครับผมพอเรื่อง
ถึงว่างวดที่ผ่านมาจะรุดก็จริงอยู่แต่ของน้องกับบ่บ่ได้หนีไก่เด้
ครับ
บอกสามแปดออกสามเจ็ด
ครับผมแมนครับ
ถ้าผู้ใดซื้อขึ้นซื้อลงนี่เขาถือคือเก่าเด้
ครับ
เพราะน้องบอกแค่เลขสามตัวเนาะ
ครับ
น้องเนยงวดนี้ฝันว่ายังไงลูก
ฝันว่า
ฝันว่าอะไร
แมวตาย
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 แมวใคร
แมวหนู
แมวหนู มันเป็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 นอะไรถึงถึงตาย
ตกต้นไม้ตาย
ตกต้นไม้ตาย
อืม
โอ้ยแมวยังไปตกต้นไม้ตายเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
แมวหนูปีนไม่เป็น
เอ้าแมวหนูนี่ปีนปีนต้นไม้ไม่เป็นอืมแมวตายบ่าวแอม
ครับ
ที่ตีว่ายังไงแมวตายนี่
แมวนี่ต้องมีเป็นศูนย์มีแล้วล่ะครับตาย
แต่ว่าน้องเนยนี่แต่เก่านี่ มันจะมีตัวเพิ่นจะมีตัวเลขให้เลยเด้
แมนครับเพิ่นจะมีตัวเลขให้เลยครับพอเทือง
อืม จะบ่ได้แปลมันเป็นจังไดลูกวันนี้มันตายแล้วเป็นจังไดหนูเอาเฮ็ดจังไดกับแมว
เอาไปฝัง
เอาไปฝังเลยโอ
อืมค้รับ
ยังหูจักเข็ดน้ำแมวอยู่เนาะ
ครับพอเทืองครับแมนแมน
แล้วเป็นยังไงต่อลูก
แมวตายตอนกลางคืนแล้วก็มาบอกเลย
อื
โอ้
มบอกแมวตายตกกลางคืนมาบ่บอกเลขหลังจากที่น้องเนยเอาไปฝังเรียบร้อยอืม
ครับ
บอกสองตัวหรือสามตัวลูก
สาม
อู้
เอ้า
มาให้โศกครับมาให้โศกเป็นตัวไหนลูก
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดครับ
หนึ่งสี่แปด
แม่นและน้องเนยนี่ครับ
อืมหนึ่งสี่แปดเด้อครับท่านผู้ชมโอ้เลขงามเด้
หนึ่งครับงามงามสวยงามครับพอเทืองครับ
สองตัวแม่บอกบ่ลูก
ไม่
พ่อเที่ยง
ไม่ได้บอก
พ่อเที่ยงอยากได้ทั้งสองทั้งสามนี่
น้องเนยสิมักสิมีสามตัว
ครับผม
มักเลขชุดเดียวเนาะ
ค่ะชุดเดียว
ครับ
ได้เลขมากคู่ครั้งไม่ใช่เลขสามตัวชุดเดียว
สามตัว
ครับ
อาจารย์เอกมามากบ่ลูกมีแต่แมวแม่นบอกมาบอกงวดนี้อืม
ครับอืม
แมวหนูนี่มีจักตัวแมวแมวของของน้องเนยมีจักตัวลูก
มีหนึ่งโต
มีตัวเดียวเท่านั้น
อืม
แล้วก็ตายเลยโอ้ย
ครับ
ห้องไห้นะแมวบ่ลูก
บอ
เอาเป็นหยังบ่สงสารมันบอกคือบ่ให้
มันขูด
ฮะ
มันขูด
มันเป็นหยังเกาะ
มันขูด
มัน
มันขูดมัน
มัน
ขูด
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 โอ้มันขูดเจ้าของ
ครับผมพอเทืองแม่นแม่นแม่น
มันกวน
เลี้ยงเองขูดเอง
โอ้เลี้ยงเองขูดเองจะแสดงว่าน้องเนยบ่
แมวแมวขีดควัน
บ่ได้เอาปลาทูมันกินได้แม่นบ่ น่าเห็นบ่
ครับ
ต้องเอาปลาทูมันกินมันจังสิบ่เฮ็ด โอ้แต่ว่าอากาศยังดีได้เนาะบ่แอมเนาะ
ครับ ครับ
ฮู้จักว่าแมวตัวเองตายยังฮู้จักเอาไปฝังเนาะ
มาให้โชคมาให้โชคครับ
เออกลับมาให้โชคเจ้าของอีก
ครับ
อืมตัวไหนก็ลูกเอาเว้าอีกครั้งหนึงในย้ำอีกครั้งหนึง
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
โอ้หนึ่งสี่แปดครับ
โอ้บอกตัวเก่าเป๊ะๆเลยบ่แอม
หนึ่งสี่แปด
อืม บ่แม่นเตรียมกันไว้เด้บ่แอมนี่เว้าตามตรง
ครับ
บ่ได้เตรียมในหยังน้องเด้
ครับ
เพราะว่าคันเตรียมนี่คนจะเว้าคำเก่านี่เว้ายาก
ครับผม
หนึ่งสี่แปดบอกเต็มปากเต็มคำเลย
ครับ
อืมบอกง่ายๆเป็นผีแมวเนาะมาบอกเนาะ
ครับ
ก็แม่นตัวก็อยู่ผีแมวตัวเนาะ
ครับ
เป็นความผูกพันเนาะบ่าวแอมเนาะ
แมนครับพ่อเทืองครับ
อ้าวคลิปนี้ก็ถือ เอส เอฟ ซี ให้อีกละมีแต่พอเตียงบอกก็สิว่าเนาะจักสิว่าจังได๋แนวน้องเพิ่นก็เว้าบ่ย้ายความบ่เก่ง
ครับ ครับครับแมนครับพ่อเทือง
เฮาก็ต้องถามแต่เพิ่นจังสิตอบได้เนาะ
ครับ ครับผม
อืม
เอากันสี่ศูนย์ไว้นำเนาะครับเนาะแมวสี่ขาตายกับศูนย์
ศูนย์สี่แปดจังสี่บ่หรือว่าจังได
สี่หนึ่งสี่ศูนย์แล้วครับแมวตัวหนึ่ง
โอ้แมวตัวหนึง
ครับหนึ่งสี่ศูนย์
อ๋อ
ครับผม
อันนี้หนึ่งสี่ศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมแอดมินเฮา
ครับ
ซอยตีให้แต่ว่าเพิ่นบอกนั่นก็คือหนึ่งสี่แปด
ครับผม ครับ
เอาเดี๋ยวให้แอดมินของเฮาเขียนใส่กระดาษให้น้องเนยถือให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งแหน่
ครับผม
มั่นใจบ่ว่ามันสิมา
มัน
นั่นมั่นใจว่าสั่นออกแน่นอนแม่นบ่นั่นเอา
มั่นใจครับผม ครับ ครับผม
<laughs> นี่ครับผม
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพ่อเทืองครับ
แมนครับผม
ครับ
เป็นผีแมวเด้อครับงวดนี้อาจารย์เอกบ่ได้มาหนึ่งสี่แปด หลังจากที่เอาไปฝังยังกระเว้นตกกลางคืนมามาบอกเลยหนึ่งสี่ศูนย์แอดมินว่าแมวมันตายครับผมก็เลยเอาศูนย์ใส่แทนเลขแปดเนาะ
ครับ
ไผบ่มากก็ให้เอาแต่หนึ่งสี่แปดก็ได้ถ้าท่านใดชื่นชอบโอ้ไปตรงกันกับเลขข่อยได้มาแต่ว่าสั่นหนึ่งสี่ศูนย์จัดไปครับผมอ่ะ
ครับ ขอบคุณครับน้องเนยครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบัคุณครับครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้องเนยเนาะครับผมเนาะเป็นของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับผม
บครับผม
ผีแมวตายไปแล้วครับตายไปหมาดๆได้น้องเนยเอาไปฝังเพิ่งเอาไปฝังก็ขึ้นมาหรือมาบอกเลขครับผมมาบอกเลขหนึ่งสี่แปดนาะครับผมเนาะหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่ศูนย์นี่เป็นตัวเลขของไอ้มินเฮาแปลให้ตีให้เนาะว่าแมวตายเนาะครับผมเนาะให้มักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเองเด้อครับผมอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนครับผมร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันไหมคลิปหน้ามันหมานกันสุขๆทุกคนสวัสดีครับ